สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ภาษาไทยบายครูเล่ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะเรียนในบทที่ สิบห้า รักที่คุ้มภัยจากหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ
แผนภาพโครงเรื่อง รักที่คุ้มภัย สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับเรื่อง รักที่คุ้มภัยกันไปแล้ว ในวันนี้เราลองมาเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้น เรากลับไปทบทวนเรื่อง รักที่คุ้มภัยกันก่อนค่ะ
ผมชื่อจ๊อกครับ ผมเป็นจิ้งจก บ้านที่ผมอาศัยอยู่ทาสีฟ้า เป็นบ้านสองชั้น ชั้นบนมีหลังคาซ้อนๆกัน ผมชอบมากและมักจะยึดเป็นห้องนอนของผมไปเลย เจ้าของบ้านที่ผมอยู่ผมขอเรียกว่าคุณท่านก็แล้วกันนะครับ คุณท่านติดไฟไว้ที่ชายคาที่ซ้อนกัน ทำให้มีแมลงบินมาเล่นไฟมากมาย จึงถูกใจผมนัก เพราะไม่ต้องไปหากินไกล คอยจับแมลงที่มาเล่นไฟอย่างอิ่มแปร่ ผมก็เลยหลับสบายตลอดวัน ตกค่ำพอผมเริ่มหิว ไฟที่ชายคาบ้านเปิดพอดี ผมจึงดับความหิวด้วยแมลงตัวเล็กๆเหล่านั้น เพื่อนของผมชอบมาจับแมลงที่บ้านของผม มันบอกว่าที่บ้านของมันน่ะไม่ได้เปิดไฟหน้าบ้าน เลยไม่ค่อยมีแมลงมา มันจึงถือโอกาสมากินอาหารที่บ้านของผมเป็นประจำ ผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะมีอาหารเหลือเฟืออยู่แล้ว ผมลืมบอกไปว่าเพื่อนผมชื่อแจ็ค มันช่างคุย มีเรื่องโน้นเรื่องนี้มันเล่าให้ฟังเสมอ บ้านที่มันอาศัยนอนอยู่ชายคาถัดไปนี่เอง วันหนึ่งแจ็คเล่าให้ฟังว่า เนี่ยนายรู้ไหมลูกชายเจ้าของบ้านเราอะนะ ชอบพาเพื่อนมาที่บ้านแล้วเปิดประตูหน้าต่างทำอะไรก็ไม่รู้ ได้ยินเสียงกุกกักกรอบแกรบซูดซัดฮ่าอย่างเนี้ยบ่อยๆ นายรู้ไหมว่าเขาทำอะไรกัน อะไรของนายกุกกักกรอบแกรบซูดซาดห้าไม่เห็นรู้เรื่องเขาร้องเพลงกันกระมัง ไม่ใช่เขาเสพยากัน ไอ้ยาพวกนี้น่ะอร่อยตรงไหนนะขึ้นชื่อว่ายาเราก็ไม่อยากยุ่งแล้วกินแมลงอร่อยกว่าเป็นกอง
ว่าแล้วจ๊อกก็งับแมลงตัวอ้วนที่บินผ่านหน้าไปอย่างชำนาญ
นายไม่รู้อะไรเราได้ยินเด็กๆเขาพูดกันว่ารสอร่อยนะมันไม่มีแต่มันทำให้รู้สึกเคลิ้มๆทำให้ลืม แล้วเขาจะต้องลืมอะไรกันนักหนา นายไม่รู้อะไร เด็กพวกนั้นเขาคุยกันว่าเขาอยากลืมที่ถูกพ่อด่าถูกแม่ตีถูกพี่ป้าน้าอาว่าต่างๆนานาว่าเรียนก็ไม่เก่งไม่ขยันแถมทำอะไรก็ไม่ถูกใจจึงโดนด่าเป็นประจำพอได้มาสูดมาดมหรือมาเสพยาพวกนี้แล้วทำให้ลืมลืมไปได้ แล้วมันจะดียังไงลืมตอนนี้เดี๋ยวพอสั่งยาก็นึกออกอีกอะแล้วมามั่วสุมกันอย่างเงี้ยกลับบ้านไปก็โดนอีกแล้วจะได้อะไรขึ้นมานะ อ้าวนายไม่รู้อะไร บางคนเขาบอกว่าประชดพ่อแม่ที่ด่าดีนักไม่มีใครรักเขาเลยก็ไม่รู้จะทำดีไปเพื่อใครจึงมามั่วสุมอยู่ที่นี่อย่างน้อยก็ไม่มีใครด่าอย่าทำอะไรก็ได้ไม่มีใครมาจุกจิกกวนใจ นายจะไปดูไหมเดี๋ยวก็มากันแล้ว ไม่เอาหรอกไม่ชอบเราเคยเห็นแต่คุณคุณที่บ้านของเรารักใคร่กลมเกลียวกันช่วยแม่เลี้ยงน้องดูแลบ้านตกค่ำก็คุยกันบ้างดูทีวีกันบ้างหัวเราะเฮฮาดูแล้วมีความสุขพวกเด็กๆที่บ้านของนายน่ะเขาหัวเราะกันบ้างไหม ไม่เคยได้ยินเลยเราได้ยินแต่เสียงทะเลาะกันเสียงดุเสียงด่าเสียงขว้างปาข้าวของเสียงตีไม่เคยได้ยินเสียงคุยกันดีๆหรือเสียงหัวเราะอย่างที่ว่าเลยขนาดเราร้องทักแล้วทักอีกเขาก็ไม่สนใจ เออ จริงนะถ้าเราได้ยินเสียงที่นุ่มนวลคุยกันดีๆเสียงหัวเราะเสียงที่แสดงให้รู้ว่าทุกคนรักใคร่กันเราคงสบายหูและมีความสุขไม่ต้องแอบเวลาได้ยินเสียงปึงปังโครมคราม แจ็คและผมต่างจะแมลงกินกันเงียบๆผมไม่รู้ว่าแจ็คคิดอะไรแต่ผมคิดว่าผมรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในบ้านหลังนี้ขนาดจิ้งจกยังรู้สึกปลอดภัยแล้วเด็กๆในบ้านจะไม่รู้สึกยิ่งกว่านี้เหรอ จ็อก เราขอมาอยู่บ้านนายด้วยได้ไหมเราชอบเพราะสงบดีเข้ามาทีไรรู้สึกอบอุ่นยังไงไม่รู้อยู่บ้านโน้นเราต้องคอยแอบทุกทีถ้าเด็กๆเห็นเข้าจะไล่จับหรือเอาหนังสติ๊กมาไล่ยิงเราหนาหนาหนาขอเราอยู่ด้วยนะ ผมหันหน้าไปมองแจ็ค เห็นทำตาละห้อยก็อดสงสารมันไม่ได้ มาสิ บ้านเนี้ยน่าอยู่จริงๆด้วย นายมาเราก็จะได้มีเพื่อนคุย แล้วนายจะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเหมือนเราเด็กๆบ้านเนี้ยใจดี บางวันยังเอาข้าวสุกใส่จานมาวางให้เราเลย เราก็ช่วยจับแมลงให้เป็นการตอบแทน ขอบใจมากเพื่อน ตอนนี้เราสองคน เอ้ยสองตัวอิ่มจนพุงกางแล้ว จึงได้แต่มองแมลงที่บินไปมาอย่างเพลิดเพลิน เฮ้อ บ้านที่มีความรักเนี่ยรู้สึกอบอุ่นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยขนาดเพื่อนผมมาอยู่เดี๋ยวเดียวนะ มันยังรู้สึกแล้วผมล่ะอยู่มาตั้งนานจะไม่รู้สึกได้ยังไง
จ๊อกรำพึงในใจพร้อมกับหลับตาลงอย่างเป็นสุขเสียงเพลงจากวิทยุจบลงแล้ว ทันใดนั้นจ๊อกก็ได้ยินเสียงใครอ่านอะไรดังเจ้ยแจ้วน่าฟังเหลือเกิน ทบทวนเนื้อเรื่องกันไปแล้วเรามาดูแผนภาพโครงเรื่องกันต่อเลยนะคะ และภายในแผนภาพโครงเรื่องจะประกอบไปด้วย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ เหตุการณ์ สาระสำคัญของเรื่อง และสุดท้ายคือข้อคิดที่ได้จากเรื่องค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนแผนภาพโครงเรื่องนั้นเพื่อความเข้าใจของน้องๆเรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันต่อเลยนะคะเริ่มจากใครคือจ๊อกและแจ็ค ทำอะไรคือแจ็คเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านที่ตนอาศัยอยู่ให้จ๊อกฟัง ที่ไหนคือบ้านที่จ๊อกและแจ็คอาศัยอยู่ เมื่อไหร่คือเวลากลางคืน ในการลำดับเหตุการณ์จะเริ่มจากเหตุการณ์ที่หนึ่งคือแจ็คเล่าเรื่องคนภายในบ้านที่ตนอาศัยอยู่ให้จ๊อกฟังว่าเด็กที่บ้านของแจ็คเสพยากัน เหตุการณ์ที่สองคือเด็กๆที่บ้านแจ็คคุยกันว่าที่เสพยากันก็เพราะว่าอยากลืมที่ทำอะไรก็ไม่ถูกใจไม่มีใครรักเขาเลยพวกเขาจึงมามั่วสุมกันอยู่ที่นี่ ต่อมาเหตุการณ์ที่สามคือแจ็คชวนจ๊อกให้ไปดูที่บ้านของตนแต่จ๊อกไม่ไปเพราะว่าจ๊อกเคยเห็นคนที่รักใคร่กลมเกลียวกัน เหตุการณ์ที่สี่คือแจ็คขอมาอยู่บ้านจ๊อกด้วยเพราะบ้านที่จ๊อกอยู่เป็นบ้านที่สงบและอบอุ่น และเหตุการณ์ที่ห้าคือจ๊อกให้แจ็คมาอยู่ที่บ้านด้วยกันและให้ช่วยจับแมลงเพื่อเป็นการตอบแทนเจ้าของบ้าน สาระสำคัญก็คือเสียงภายในบ้านของจ๊อกที่มีแต่ความนุ่มนวลคุยกันดีๆพร้อมเสียงหัวเราะซึ่งแสดงให้รู้ว่าทุกคนรักใคร่กันจึงทำให้รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในบ้านหลังนี้ สุดท้ายข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือการที่คนภายในครอบครัวมีความรักใคร่กลมเกลียวกันก็จะทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุขและยังทำให้ผู้อื่นรู้สึกมีความสุขตามไปด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆทำกิจกรรมฉายเดี่ยวได้กันบ้างไหมคะ และในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังเนื้อเรื่องนะคะ และก็แผนภาพโครงเรื่องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปเนื้อเรื่องสั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆจะได้เข้าใจบทเรียนและนำไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ กล่าวถึงจิ้งจกสองตัวที่อยู่บ้านคนละหลัง มีเจ้านายที่มีนิสัยแตกต่างกัน จ๊อกเป็นจิ้งจกที่อาศัยอยู่ที่บ้านสองชั้น ตัวบ้านทาสีฟ้า จ๊อกจะชอบจับแมลงที่มาบินเล่นไฟเป็นประจำ ส่วนแจ็คเป็นจิ้งจกที่อยู่บ้านชายคาถัดไป แจ็คมาขออยู่บ้านเดียวกันกับจ๊อก เพราะบ้านแจ็คอยู่นั้น ลูกชายเจ้าของบ้านชอบนำพาเพื่อนๆมาเสพยากัน สาเหตุที่เป็นเช่นนั้น เพราะเด็กๆคุยกันว่าที่เสพยา เพราะอยากลืม ที่ถูกพ่อด่า แม่ตี ถูกพี่ ป้า น้า อา ว่าต่างๆนานา บางครั้งก็ได้ยินเสียงคนในบ้านทะเลาะกัน ดุด่า ขว้างปาข้าวของ เสียงตีกันเป็นประจำ ส่วนที่บ้านของจ๊อก เจ้านายแต่ละคนรักใคร่กลมเกลียว ลูกชายบ้านนี้ช่วยแม่เลี้ยงน้อง ดูแลบ้าน ตกค่ำก็คุยกัน ดูทีวีกัน หัวเราะเฮฮามีความสุข จ๊อกรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย บางครั้งเจ้านายก็จะนำข้าวมาวางไว้ให้กิน ในบ้านหลังนี้ ขนาดจิ้งจกยังรู้สึกปลอดภัย แล้วเด็กๆในบ้านจะไม่รู้สึกยิ่งกว่านี้หรือ นี่เป็นสาเหตุที่แจ็คอยากมาขออยู่ด้วย จ๊อกจึงอนุญาตให้จกจิ้งจกทั้งสองตัวจึงรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องรักที่คุ้มภัยค่ะการบ้านนะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ส่วนหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ข้อที่เจ็ดใหญ่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ